ประกาศ channel เราจะ รับสมัครคนพากย์อนิเมะนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดสนใจก็ แท็กมาทางไลน์ผมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบคุณไม่มีไลน์อะไรเงี้ย คุณก็มาที่แฟนเพจ channel ผมได้นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นชื่อแฟนเพจไว้ให้นะครับ ID ด้วยนะครับ ปุ๊บ โอเค ขึ้นแล้วนะ ฮะ แล้วก็ อย่างนึงครับ ถ้าเกิด คุณก็ไม่ต้องแบบมาพากย์กับผมทุกวันก็ได้นะ พากย์แค่ part สอง part ก็ได้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ โอเคครับ ถ้าเกิด อยากรู้ ประวัติก็ ไปที่ช่องประวัตินะไปที่ประวัติดูเอานะครับเพราะมีแค่สองประวัตินะฮะ เนี่ย แล้วเมื่อไหร่พวกคุณจะ sub ไปแนวผมเยอะให้คนติดตามแนวผมเยอะนี้ครับ อย่าลืมไปแชร์ทาง Facebook แชร์ทุกที่นะครับ แชร์ให้เพื่อนของคุณมาติดตามนะฮะ กดติดตามอยู่ดิ เหมือนบังคับอ่ะ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ลาก่อนบาย